คำถามถัดไปนะครับ เขาถามว่า อุตสาหกรรมด้านระบบปรับอากาศและทำความเย็นเนี่ยนะครับ กับอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ย ทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีไหมในเรื่องของการลดคาร์บอนเนี่ยนะครับ คำตอบเขาก็คือว่า ทีมของเจ้าของแล้วก็ทีมออกแบบเนี่ยนะครับ ก็ ทำงานดีกว่าเดิมมากนะครับดีกว่าในอดีตมากเนาะ ในการกำหนด เป้าหมายแล้วก็ทำให้ได้ตามเป้าหมายนะครับ ผู้ตอบผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่า เขาอะ ทำงานกับ กระทรวงพลังงานนะครับในคณะทำงานที่เรียกว่าBetter Buildings Initiative แล้วก็ Better Climate Challenge นะครับ ก็คือ น่าจะเป็นคณะทำงานที่ว่าด้วยเรื่องของ การ Initiative หมายถึงการ เหมือนไอเดียเริ่มต้นนะครับ Initiate แปลว่าเริ่มต้นใช่ไหม Initiative ก็คือหมายถึงเหมือนกับ เป็นความคิดเริ่มต้น ก็คือเขาคงอยู่ในคณะทำงานที่ทำเรื่อง การหา ไอเดียในการทำให้อาคารมันดีขึ้นนะครับแล้วก็ อยู่ใน คณะทำงานที่ว่าด้วยเรื่องของความท้าทายนะครับเพื่อทำให้ได้สภาพอากาศที่ดีขึ้น เจ้าของอาคารหรือว่า facility ก็คืออาคารนั่นแหละนะครับ ก็ มีการ commitment นะครับก็คือมีการทำ commitment ก็คือเหมือนกับ อะไรอ่ะ มีความมุ่งหมายนะมีความตั้งใจจริงอ่ะที่จะลดคาร์บอนให้ได้ลด carbon footprint ให้ได้ 50% นะครับภายใน 10 ปี ในชุมชนของคนออกแบบเนี่ยนะ ก็สามารถช่วยลูกค้าเขาอะนะครับ เพื่อให้เป้าหมายพวกนี้มันเกิดขึ้นได้จริงนะครับ อันนี้เขาก็บอกว่าอันนี้ก็เป็น ชิ้นแรก ของ นี่ก็เป็นก้าวแรกนะครับ แล้วก็มีทีมออกแบบนะครับที่จะช่วยให้ เจ้าของเนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าของเนี่ยก็ควรจะ look hard นะครับก็คือ ควรจะมองหาอย่างจริงจังอะ ว่าเขาอาจจะจ้างใครนะครับ ซึ่งคนที่เขาจะจ้างมานั้นเนี่ยก็จะสามารถช่วยให้พวกเขาเนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายได้เนาะ ซึ่งตรงนี้แหละก็เป็นที่ตรงที่สมาชิกของ ASHRAE เนี่ย สามารถเข้ามาช่วยให้สิ่งเหล่านี้มัน เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับ ร่วมกับ สถาปนิกนะครับผู้รับเหมานะครับ แล้วก็ผู้จำหน่ายนะ ซึ่งผู้จำหน่ายเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ว่าจะ จำหน่ายอุปกรณ์เครื่องจักรเท่านั้นนะครับแต่ ก็ยัง ช่วย พวกบริษัทนะครับ Enterprise ก็อาจจะหมายถึงพวกบริษัทพวกอาคารเนี่ย ทำให้อุปกรณ์พวกนั้นอ่ะมัน ทำงานได้จริงนะครับ อันนี้ก็เป็นโครง คำที่น่าสนใจก็จะมีอันนี้เนาะ in conjunction with นะครับก็คือเหมือนกับ together with อะร่วมกันนะครับ แล้วก็ โครงสร้างนี้เนาะ not only but also นี่เราก็เจอเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่แค่สิ่งนี้แต่ ก็ยังทำอันนี้ด้วยนะครับ เขาบอกว่า แล้วก็ยังมีนี่อีกนะครับมันมี ASHRAE Task Force อีกนะครับ ก็จะมีทีมคณะทำงานของ ASHRAE เนี่ย ที่ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการลดคาร์บอนในอาคารเนี่ยที่จะสามารถเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนะเข้ามา filling the gap นะครับ ด้วยการ สร้างข้อมูลนะครับ information นะครับ สร้างเอกสารแนะนำนะครับ guidance แล้วก็ช่วย train นะครับช่วยฝึกด้วย เพื่อที่จะติดอาวุธนะครับ equip ก็คือติดอาวุธให้อุตสาหกรรมเนี่ย เพื่อให้สามารถเปลี่ยน วิธีการนะครับที่อาคารเขาใช้พลังงานเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ equipment แปลว่าอุปกรณ์นะ equip เฉยๆเป็น verb นะครับก็หมายถึงการติดอุปกรณ์นะ นี่ถ้าจะเทียบเป็นภาษาไทยก็คือแบบที่แปลไปเมื่อกี้แหละก็คือ ก็เข้ามาติดอาวุธให้กับภาคอุตสาหกรรมนะครับ